อะไรวะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับโปรแกรมเมอร์กับ Booster เจ้าสตูดิโอนะครับ วันนี้จะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง
โอ้ถ่ายมากี่รอบนะ
โอเคครับ ผมถ่ายมาหลายรอบแล้วเนี่ยครับ อ่ะแล้วคุณจะทำทำไม
เราจะว่า
ครับ
อุ้ยไม่ ดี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 
โอเคนะครับ ผมจะวิ่งผ่าน นี่เออเอา
พื้น
โทษทีครับ ไม่ได้ตั้งใจ โอเคนะ
ลืมประตู
ไม่เกลิกกันนะ ผมว่านะ คุณอย่ามาเหยียบข้าวผมนะ
อืม
คลิปนี้เราจะมาทำฟาร์มกันนะครับ
ทำไปแล้ว
เออ เอ้า
เดี๋ยวเลยครับเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับเพิ่ม
ฝาก เร็วๆครับ
รีบเหรอครับ ไอ้แก่เอ้ย
นี่ก็เห็นตัวอะไรตามหลัง ตกใจนึกว่าน้องเขียว
เขียวจ้า คนละอย่างกัน
เขียวจ้า
ว่าแต่เราจะมาทำอะไรวะ
นะ
ว่าแต่เราจะทำอะไรวะ เอ้ยเอาลืมจริงๆนะ
คุณจะทำประตูไม่ใช่ไง
อ๋อ ไม่ใช่ลืม อืมไอ้โง่เนาะ
อืม ด่าตัวเองอีก คนโง่ต้องด่าตัวเองอะ เวลาส่งยอ อือหือซอมบี้ ครบเซตเลย อยู่ในน้ำด้วยนะ
นะ
เดี๋ยวนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่าย
อืมผมขอจัดการ เผื่อมันจะดกของให้ผม
ต้องขอหมวกไอ้ชาร์จด้วย
ดีๆเฮ้ยได้ด้วย
อะไรอะ
หมวก
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หาชื่อผมไม่เจอ
หายไปไหนอะ ฮะ ชิบหายเหอะ หมวกหาย หมวกหาย ไปไหน ได้ยัง เอาตาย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 แน่แน่ ช่วยด้วย
ตายตายแน
ช่วยด้ว่ย อ่ะ หมวกหาย
ๆไก่ฮะ
อืมอืมเป็นไรมากไหมคุณ
ไม่มากอะ
เสียดายหมวกอะ
เดดีเดดีเดดีเด
ไม่ใช่ละ มันทำประตูนั่นอ่ะ เออ ผมเห็นเข้าไปในบ้านก็นึกว่าทำละ เดี๋ยวตรงบ้านเราเราจะตัดต้นไม้ทิ้งให้หมดเลยนะ
เฮ้ยโอม
ว่า น้องเขียวเหรอ
เกือบแจ้เกือบออก
อ่าแล้วใครเปิดประตูทิ้งไว้ล่ะครับ
ไม่ใช่ผมจริง ไม่ไม่ทำเลย
อ่าผมไม่ได้พูดนี่
อ่ะ
คุณจะร้อนตัวทำไม
ไม่ได้ร้อน
อืมเสียงสูงเลยนะ
ไม่ได้สูงเลย
แหมที่อย่างเงี้ยหมาเพียบ ไอเวรเลย
ไหน ไหนไหน
สองสามตัว
ไหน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 
มีกระดูกว่ะ
มี
เอาไปดิ ให้ผมด้วย
มีแค่อันเดียว
งั้นผมขอ
อยู่ไหนอะ
อยู่หลังบ้านอ่ะ
ได้แล้วเย้
หลังจากที่ เรา วิ่งกันเมื่อตอนนั้นนะครับ เกือบตาย
วิ่งกันมันเลยไปกลับมาบ้านเว้ย หมามันเข้าไม่ได้ปุ๊บมันจะ teleport มานะ ไก่ออกไข่อีกแล้ว
ไปเลยโยนไข่ดิ โยนไข่
เป็นอะไรกับกล่องนักหนาวะดูดิโฮม เต้นลิลาด
เต้นลีลาด
แต่กูก็เปิดกล่องมาได้ก็ไหน
เฮ้ยเจอวัว อ๋อเอ้า ตัวเล็กอ่ะ ผมว่าผมชักจะห่างบ้านแล้วเนี่ย
โอมคำเตือนนะอย่าตีเรา
โอ้ผมไม่กลัวหรอกก็แค่หมากระจอกกระจอก
นะจ๊ะ
เนี่ยเป็นอะไรเจ้าตัวเนี้ย ไม่มีกระดูกให้เลยเหรอ
ไม่มีเลยอ่ะไปตามล่าหา skeleton ไป หาครับ
นี่ครับ นี่ครับ อ๋อเลยครับ โอเคนะครับ ผมก็ตีหมาคุณได้ไหม
เด้อ
ก็ตีหมาคุณหมาคงไม่กัดผมหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ตีคุณ
กัด
ไม่กัด
กัด
อย่าเถียงผมดิ โอเคเฮ้ย อ้าว เฮ้ย ปั๊บปั๊บ เอาวางไว้ตรงไหนดี เมื่อกี้
หมาหาย
เมื่อกี้ได้ไข่ไก่หายไปไหนแล้ววะ
ร้อยหมาฆ่าเยี่ย
โอ้โห นี่ไง
ชิปแล้ว
โอเคนะครับ
หมาโคตรโหดแม่งว้ามากัดเนี่ย
ไปไหน
โอ้
ว่า
รู้สึกว่าเราจะลงนะ
ไม่หลงหรอก
เหรอตัวอะไร
ถ้าหลงคนก็หลงอะผมไม่หลงอะ เฮ้ยเจ้าไก่อย่างเงี้ย
โอม
ว่า
เจอชื่อเองละจะมืดแล้วนะ กะแล้วต้องเป็นทางนี้เพราะสัญชาตญาณผม
ฝัน ฝันชาติจักรยานเหรอ
อือฮึเหมือนชื่อเองอะ
อะ
ไอเหมือนชื่อเองอะจักรยาน
จะบ้าแล้วผมจักราวุธไม่ใช่จักรยาน
อ๋อเหรอ
เฮ้ยจะมืดแล้ว คุณเจลคนไหน
ในบ้านแล้วครับ
กลับมาหาผมที กลับมาอ้าว แหลก
หมา
เอ้า ไม่ครับหยุดทำงาน ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้
นั่นไงหลุดเลยไม่
อือหือ
เอ้ย
อือหือ ช้าเลย อ้าว มืดเหมือนเดิม แหลกอะ
น่ะกลับมาที่เดิมเดินเข้าบ้านจ้ะ
โอเค แจ้เต็มบ้านเลย
เออฆ่าสักตัวไหม
อืม เกรงใจเฮ้ย
ทำฟาร์มอ่ะ
นี่จะทำฟาร์มไก่อยู่ เอ้า เอาหาย
อยู่กับเรา
ตกใจหมด เอาวางไว้ที่เดิมแล้ว โอ้โห ไก่เอ้ย ไก่ ฆ่ามันดีไหม เออ
อืมนั่งไม่ได้โอเคเรียบร้อยหาดอกดอกไม้
ทำไมต้องเน้น
เน้น
เน้นคำว่าดอกเนี่ย
มันใช้บ่อยครับ
อ๋อ โอเคนะครับ อาหารจะอยู่ข้างในนี้หมด อ้าว เต็ม
ทำตัว
เนี่ยไก่มันไปอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย มันอยู่อะไรตรงนี้ใหม่ เต้นลีลาดเหรอ
โชว์การแสดงครับ
เรากำลังโชว์การแสดงไก่นะครับ
ไม่ร่วงเลยด้วย
โอ้โห พอตัวนี้หยุด
หัวกู
พอตัวนี้ไปตัวนี้ก็หยุด พอตัวนี้ไปตัวนี้ก็หยุด
หัวกู โอมเลยโอมดูหัว
เนี่ย อ้าว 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 อ้าว
หัวแหละ
อ้าว อ้าว
โอ้ยเหมือน
โอ้ยใจผมแตกเป็นสิ่งๆ ผมว่าฆ่าสักตัวดีไหม ฮะ
เรานอนกันดีกว่าเนาะ
ชุบชุบ ไม่ไหนก็ได้ตัวหนึ่งไป
เดี๋ยวนอน
กระโดดดิ อ้าวหัวไก่หาย กระโดดสิครับ
ก็ดันมันออกมาสิ
โอ้โหคุณจะจะให้ผมดันยังไงมันติดมุมเลย โอ้ย
มันจะยัง ฮะ
บ้าป่ะเนี่ย เฮ้ยโทษที sorry and sorry
อ่ะ มันจะมาเต้นอะไรกับกอง
อืม
แล้วเราว่าต้องเอารั้วรอบรอบแล้วแหละ
ผมก็ว่างั้นแหละ เฮ้ยเราก็ทำฟาร์มตรงนี้แล้วก็เรียกไก่มาแล้วเราก็ปิดไว้เลย เห็นด้วยไหม
อะไรพูดพูดหน่อยดิ
อือหือผมจะตบหัวคนสักครั้งหนึ่งนะครับ
อือหือ ทำไมต้องทำไมต้องขับด้วย
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
เฮ้ยทำทำบ้านอีกชั้นหนึ่งไหม
หืมเฮ้ยไก่เกือบออก
เฮ้ยโอมมานอนเร็ว นั่นแม่ง พอแม่งออกจากกล่องได้ทันนั้นแหละมึงมานอนเตียงไง มารอเตียงเตียงจะหักแล้ว เกี่ยวทีแล้ว และ part หน้าเราจะมาทำมันนี่กัน
พ่อน่าจะทำอะไรครับ
บ้านอีกชั้นหนึ่ง
แล้วคุณจะทำยังไงมันมีแค่ชั้นเดียวเนี่ยแล้วอยู่ใต้ดินเนี่ย
ก็ปลูกบ้านขึ้นไปด้านบนไงด้านบน
อ๋อผมว่าแล้วคิดไม่ผิดจริงๆ
แล้วก็ตีตกลงไปด้านล่าง
โอ้โหคุณเจียวฉลาดเหมือนหมาเลยอ่ะ
อือหือ อยากจะติเหลือเกิน เฮ้ยโอมข้าวร่วง ข้าวเด้ง โอมข้าวกระโดดอะ
อืม
ข้าวกระโดด
ยังไง
เด้ง
มีเหล็กปะ
ไม่ช่วยรับมุกเลย
ฮะ
ไม่ช่วยรับมุกเลย
นับมุกอะไรอ่ะ ผมจะไปรู้เนี่ย โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้า part หน้าเราจะมาทำอะไรนะครับคุณเจียว
บ้านชั้นที่สอง
โอ้ว้าว บ้านชั้นที่สองเลยนะ โอเคคลิปนี้เราก็จะมาทำเออไม่ใช่จะมาทำนี่เราจบแล้วโอ้ย โอเคคลิปนี้เราก็ขอลาตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ